ไม้ใหญ่ๆครับผม ไปจัดหนักกันเลยครับทุกคนไปไปไป เดี๋ยววางก่อนวางในเตาหุ่นหอยของก่อน สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาชมช่องของไอโจ channel ครับผม เดี๋ยวก็จะออกไปหาขายไก่ย่างตอนแรกๆครับผมบรรยากาศเย็นๆเย็นคักเย็นแน่มื้อนี้ฝนบ่ตก ไก่ย่างมาครับ ขอบคุณครับ ไปออกไปเรื่อยเลยครับผม ไก่ย่างฮ้อนๆพร้อมเสิร์ฟพร้อมความแซ่บแล้วครับ มีท่านผู้ชมแนะนำบอกว่าอยากจะเห็นภาพบรรยากาศด้านหน้าครับไอ้ตัวติดกล้องด้านหน้าให้เบิ้งเลยเนาะ ส่วนกล้องหลังก็ติดอีกแบบมุมหนึ่งครับผมมันจะมีเห็นทั้งไกลเห็นทั้งคนเดินข้างหน้าข้างหลังครับผมมา ไปเฮาออกเดินทางไปแล้วกัน สองใจได้พัฒนาหน้าบ้านเจ้าของโอเค เอาแม่นบ่ครับเอาโอเคครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม
อ้ายเต่าแม่คือหนาหักแต่อันใดอัน
เตาดัดแปลงมากครับ อันนี้ไม่ใหญ่ครับผม30อันนี้25ครับเลือกเอาเลยครับ
เอ้ย
แม่นออกจากเตาไม้ใหม่มันเกินหมด
อืม
โอเค แล้วน้ำจิ้มเด็ดๆให้พร้อม มาตรฐาน
อืมมาพร้อมโลด
แม่น
การเฮ็ด
มันสิได้แซ่บเลยบาทขอบคุณหลายๆครับผม
อืม กูบอกว่าบ้านใดบ้านใดเมียงหน่อยวะ ก็บักโจนั่นดิ
โจอยู่แหละตี้
โอ้ยจักละสู
ว่าได้อันนี้ยักเที่ยวเหรอ ขอบคุณหลายครับที่อุดหนุนครับ
เออไป
ไปครับไปหาขายต่อกัน มาตรฐานครับท่านผู้ชมมาตรฐานไปต่อเข้า ไก่ย่างมาแล้วเด้อร้อนๆร้อนๆเลยจ้า บนเตาร้อนๆเลยรสชาตินัวๆคือเก่ามีน้ำจิ้มให้พร้อม มาตรฐานมาตรฐาน
เอาจักสองสี่แน่
ได้ครับจัดให้ครับ25 บาทเนาะ โอเครู้กันรู้กัน
ปลามันเก่า
กินปลากันมีประโยชน์ครับผมกินไก่กันมีประโยชน์ด้วยกันแต่ว่าเป็นเก้านี่กันอาจจะปวดขาอยู่เด้อ
เจ้าไปเห็นกูเลยเอาแล้วมีมันมาสองสิ่งนะ
บ่ไอ้บ่เป็นหยังครับมื้อเช้า บ่ได้ขายเนาะ
เจ้าไม่ได้ขายบ่
แทนครับ มาขายยามแลงมื้อเช้านี่ขายอยู่ โอเคมาตรฐานครับนี่50
ฉันเช่าแปะโบไว้
แต่บ่ไหวเนาะ
เดี๋ยวมือไม่
มือไม่ค่อยว่ากันน้อยโอเคบ่มีปัญหาครับ
เอ้ย
บ่ยากบ่ยาก
ไป
หาแรงขายก่อน ขอบคุณหลายๆครับที่อุดหนุนครับ
ใจกันก่อนแล้วบอกที่เป็นใจให้ก็ได้
โอเคโอเคบ่ยากครับบ่ยากบ่ยาก ไก่ย่างมาแล้วครับไก่ย่างฮ้อนๆรสชาตินัวๆคือเก่าอร่อยเช่นเคย ปิ้งไก่นะจ๊ะปิ้งไก่ <laughs> มันจะไปตลาดได้นี่ บ่ขายอยู่หน้าบ้านก็เล่นละ เอาบ่
เอา
เอาจังไม่ครับ
เอาไม้เดียวให้ลูก
ไม้ละบาท ไม่ใช่ไม่น้อย
หน่อยนี่หน่อยทำไหน
หน่อย25 บาท
ไหนดูดิ
นี่
เดี๋ยวแม่บอกให้ดูจะบาทต่อ
25
อันไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่30ที่
ใหญ่ขนาดไหนเอาไม้หน้าได้สองไม้
โอเคจัดไป
เราซื้อไม้เดียวไม่ได้สองไม้ได้
<laughs> มันกระเตื้อนเลยเหรอ นี่แหละก็กินดูดี
ถ้ามันตลาดถ้าไม่เหนียว
กันบ่อยไปก่อน ก็ที่นี่หรอกจะว่าพ่อไปนั่นหรอทุกมือนี่แต่ละบ้านเขาก็รู้
แต่ว่าพวกคนใหญ่เขามีกันแล้ว
โอเค
ไปน้องๆมัน
อ๋อมาตรฐานแล้วตัวทางไหนกันสัน ขอบคุณหลายครับ ไป ไปครับผมออกเดินทางต่อทุกคนสุดยอดมาตรฐานจวดจ้าด ปิ้งไก่จ้าปิ้งไก่หอยๆมาแล้วจ้า ไก่ย่างร้อนๆมาแล้วจ้า <laughs> กินซอบกล่องเถอะวะ ไก่ปะครับมันนี่ โอเคขอบคุณครับ แม่สวัสดีครับ โอ้ยเห็ดตะสวนเนาะอยู่บ้านกันเลย เอาปะโอเคโอเค เอาไม่น้อยไม่ง่ายครับ25 30มี25ครับ ครับผมไม่หนึ่งละ โอเคโอเค จัดไปหนึ่งไม้ร้อนๆ ไปรอทุกคนจวด มาตรฐาน ไก่ย่างครับไก่ย่างปิ้งไก่มันห่อยมาแล้วครับ ปิ้งไก่ละร้อยกุ๊กเก๋ ไก่ย่างปะครับ ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ มาต่อ เอากุ๊กเก๋ ก็ล่ำสวยแท้โอ้ยไหนไหนมันล่ำอีหยังเนี่ย ใส่ โอ้มันล่ำตาม YouTube อ่ะ เออเอาล่ำไปฝึกไป ปิ้งไก่ไหมครับ ปิ้งไก่ร้อนๆ เอาปะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ อายุบ่ ทางหนึ่งบ่ทางหนึ่งห้องน้ำแหม มาครับยังอีกสักหน่อยนึง ใน25 30 บาทครับเหลือเราเลย
มันห่อนปะ
ฟันมากๆครับอยู่ในเตาไฟมาเลย
จ้า ไหน25วะติ
แมน25ครับอันนี้ก็ที่30ทางนั้น25โอเคสองไม้จัดไปครับ ร้อนๆ
ครับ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 
เดี๋ยวได้กินปิ้งไก่นะลูก
หนูจะกินเดี๋ยวป้าเอาให้กินเอาอีกอันนึง
ได้ครับได้ครับ
ครับ จะไปนี่เดี๋ยวผมจะไปจับมันคนเด้อ
อีกไม้นึงบ่ครับ
จ้ะเอาสองเอาอีกสอง
สองไม้เนาะ
จ้ะ
โอเคครับ
ไปมากลับมาไปแล้วกลับแล้วกลับแล้ว ผมมีตีมบ่แม่นตีมบ่แม่นไอติมเด้อนี่
ว่ามันติมเลย
คือมีแก้วหั่นดอก
ขายน้ำครับกลางเว้นขายน้ำแรงๆเอาไก่ย่างออกมาขายอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมน้ำจิ้มให้กัน
กิมะกิมะมันบ่แม่นตีมแม่ลูกเดี๋ยวป้าพาไปซื้อตีมไปขี่มอไซค์ซื้อตีม เนาะ
จิ้มสี่ไม้
อันนี้บ่มีไอติม
โอเคขอบคุณหลายๆครับจุงนครับ
ค่ะ จ้ะ ไปไปมามา มาถือขนมมาดีๆถือดีๆไปบัดนี้
โอ้ร้อนๆเลย
โอเค เอาวิ่งวิ่งวิ่งคุณตี มาทางพี่
นี่เขาต้องเอาไม้ห้อนๆไว้ ข้างบนที่นี่เอาไม้แท่ในห้อนไว้ข้างล่างครับผม โอเคเดินทางต่อ ไก่ย่างบ่ครับ ไม้25 30 บาทครับแล้วแต่อยากได้มาเลือกเบิ่งเอาครับ มาเบิ่งเอาครับ25 30ครับ
อืม
ได้ครับมาเดี๋ยวลดให้มาเลือกเอาอยากกิน บ่ไม่ยังครับเพิ่น20 บาทก็ได้ครับเพิ่นอยากกิน ครับ
จ้ะ ไม่อยู่
มี5 บาทจะบอกโอเคแต่อีก5 บาทได้พอดีเลย
เหรียญ
ได้เดี๋ยวทอนให้5 บาทเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวได้น้ำจิ้มอยู่เดี๋ยวน้ำจิ้มให้
จิ้ม มันจิ้มไหม
แมนเอาน้ำจิ้มไปพร้อม
ว่าไม่คัน
อ้าว ทอน5 บาทนะจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้ะ
อ้าวลงนะไปทางไหนลงสวนอีกวะ ไปสวนนี่ไปทุ่งอีกเหรอ โอเคครับ ทางไหนลูกพี่ ไป โอเคขอบคุณกันเลยครับมาตรฐานเห็นบ่ขายไก่มือแล้วข้าวเดียว โอ้ <laughs> หมาแรงคือยังง่วงนี่เว้ย ไก่ย่างมาครับไก่ย่างหอนๆเลยมาใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า ปิ้งไก่มาครับ เสิร์ฟส่งถึงบ้าน ไปสุดท้าย เอาเฮ้ย โดนอยู่บ้านโดนแล้ววะ กลับมาอยู่บ้านโดนยัง
อยู่โดนแล้ว
อ๋อเหรอไม่เห็นมันออกบ้านใช่ไหมสวัสดีครับ
โอ้บ่ได้ล่ะโอ้
โจ
โอ้โห ขายหยังวะ
ขายไก่ย่างเพื่อน
เจ๊มันบ่อยู่ซื่อเนาะห่าง
ขายได้อยู่
มาโดนแล้วเดือนนึงแล้วล่ะ
อ๋อมาใต้ประเทศไหนโตอยู่ไหน
ประเทศอุบล
อ๋อมา ตามไปต่างประเทศบ้างตัว
ประเทศอุบลประเทศอุบล
ยังอยู่ครับ
ปีนึงแล้วว่าจะอุบลปีสอง
ไปไต้หวันบ่ อ๋อเอาไปอยู่บนบ่ช่วงนี้ อ๋อ
กักตัวจนว่าได้เศร้ากลับล่ะ
กับพ่อไม่ คือจังมันอยู่บ้านจะไม่เห็นจะเกลือเลย
กักตัวว่าได้ไปใส่
อ๋อครับอยู่บ้านเท่านั้น
มันก็ออกมาสิได้เป็น10 กว่ามื้อ
อ๋อ
โอ้มันมาแล้วนี่ยังงามเนาะห่างว่าผู้ใด
แต่มองแม่งไปเลยแม่เอาเบิ้งเอาครับผมเลือกเอาเลย
กินปลาขางไหมก็ได้มันเสียบบ่นี่
ว่าเอาเมียตัวว่าท่านเอาเมียบ่
ลองชิมมั้งครับยังเลยครับยังสดสนิทคือเก่าเนี่ยละบ่มีบุญมีดวงกับเขาดอก
เอาปิ้งไก่ก่อน
ถ้าปลาละไหมเนาะ
30ครับ
มาล่าบ่อยๆเปิดเพลงเหรอมา เปิดเพลงกันแล้ว
ขายน้ำจูน้ำบ้านเท่านี่แหละครับ
กินบ่กันแซ่บไปซื้อดูๆกันบ่แซ่บบ่ซื้อเด้ปะนี่
มาตรฐานครับประกันความแซ่บเลยมีน้ำจิ้มให้พร้อม
ลูกผู้ใดก็
เพิ่นยังไงอ่ะสั่งเพิ่นยังไงอ่ะนี่สินไหม
โอ้ยไปซื้ออยู่มื้อนั้นบ่ขาย
แม่นครับ อยู่หน้าบ้านขายอยู่หน้าบ้าน
โห
ไม่ได้ขายที่มือ เดี๋ยวก็ให้75เอ้ย70 บาท แซ่บแน่นอนรับประกันโอเคขอบคุณหลายๆครับ
พอขางไหมผู้ใดน้อนี่วะ
<laughs> แล้วเราขายอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย
ไป
ครับผมครับผมครับ ไปแล้วเพื่อน ใกล้จะไปแล้วเขาต้องเติมตลอดครับ เหลือซีไม่เหลือหมดแล้วเหรอ
เหลือเท่านี้
เอาไปขายอีกปะ เหลือบ่หนึ่งเนี่ย บ่ ย่างมาแล้ว เอาไปขายบ่หรือว่าขายหน้าร้าน
ตัวก็ขายดีเลยล่ะ เอาไปวะ เป็นวางเบิดเร็วนั่น
เอาละขายนี่แหละให้ลูกค้าเขาหมดจัก เอามาสองไม้ก็ได้มั้ย
เอาไปเก็บไม้มันอยู่เนาะ
ไม่บาทเหรอ
ไม่25โอ้บ่ทันละขีดเลย
ฮะ
บ่ทันละขีดเลย บ่ทันละขีดด้วยน่ะ
ปิ้งน้ำจิ้มครบบ่ล่ะยังอีกบ่ล่ะ
ยังอยู่ ปิ้งไก่มาครับร้อนๆเลย เอาบอยำแรง โอเค ไก่ย่างแล้วครับไก่ย่าง มื้อนี้น้ำคือบ่ใสวะ มาเบิ่งเอาครับ จ้าเลือกเอา25 30ได้หมดเลยมันฮ้อนเลย โอเคครับเดี๋ยวจัดให้ครับ25 บาท โอเค
ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ยังงามไป
งามปะมาทานมาทานต้องเอาให้ลูกค้าประทับใจ ขอบคุณหลายๆครับผมไปแล้วขอบคุณครับ ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่กับแก้มก็ดีกับเข่าไหมครับ ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ห่อนๆเลย จ้า ยังไม่ครับ ลากินปิ้งไก่บ่อ๋อรถไหลรถไหล เอาไม่ได้บาทนะ25 30ครับ โอเคจัดไปหนึ่งไม้ ย่างร้อนๆมาเลย ได้ครับสุกแน่นอนครับ
ทอดปลามันแข็งก็บ่กิน
อ๋อ
หลานอันนี้
นี่ละย่างสุกกรอบๆนุ่มๆนี่ละ ขอบคุณครับ ครับ ไอ้ลงไว้ อย่าชนนะ ไปต่อกันครับ จวดจวดจวด อยากออกกล้องหลัง ปิ้งไก่นะครับปิ้งไก่ ไก่ย่างบ้านนอกมาบริการแล้วครับรสชาตินัวๆเช่นเคย ปิ้งไก่บ้าครับขอบคุณครับ ปิ้งไก่มาใหม่ๆหอนๆเลยครับเหลือ4 ไม้ ครับผมมาลองดูก็ได้ครับ เลือกเลยครับ นี่ไม่25 30ครับ
เอาไม่น้อยลูกแม่อยู่ผู้เดียวกินบ่หลายดอก
ได้ครับได้ครับไม่25 บาทก็ได้นี่เดี๋ยวมีน้ำจิ้มแซ่บๆกินน้ำ ฮ้อนๆเลย
กินแล้วแต่ละมื้อลูกเอ้ยมีแต่ซื้อซื้อเนาะ
แม่นครับคือมือจังซี่เหรอครับ มือลงมันเปลี่ยนแล้วมัน
แม่น
เช็คหาไปเนาะ
แม่นหกหาไปลูก
ครับผม 25 บาทครับเดี๋ยวทอดให้ด้วย75
เฮ้ยมันสู้ เฮ้ย ไอ้ไปใส่สิเดียนชัว
โอเคขอบคุณหลายๆครับที่อุดหนุนครับผมขอบคุณครับเอาป่ะครับ
ว่าเดี๋ยวเงินมา
เดี๋ยวเอาเงินมากก็เอาไปกินก่อนก็ได้ตัว
โอ้ ละ
<laughs> ไปแล้วครับเหลือ3ใหม่เดี๋ยวไปเราขายก่อน
เดี๋ยวยังอีก
ไก่ย่างมันฮอนก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่นก็ขายหมดแล้วแต่ถ้าไก่ย่างนี่แล้วถ้าเนี่ยหมดคือก๋วยเตี๋ยว <laughs> ปิ้งไก่นะครับปิ้งไก่เหลือ3ไม้แล้ว ปิ้งไก่มาครับฮอน โอเคขอบคุณครับ อ้าวไก่ย่างไหมจ้า เหลือ3ไม้
เอาไม้หนึ่ง
จ้า
ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่ง
โอเค25 บาทขอบคุณครับที่อุดหนุน สวัสดีครับ
นั่งรอเธอที่สมิลา
สองหรือสอง
อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา
ว่าขายก่อน
ไอ้ก็เลยนำแมวว่าท่านตัว
ร้านหมดแล้วครับเหลืออยู่2ปิ้ง
นี่เอานี่ไอ้น้ำแมวว่าท่าน
โอเคครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวก่อน ขอบคุณครับ
โอ้ยห่อน ห่อนเอาอะไร
ตอนนี้ก็เหลือไม่เดียวครับผมพอดี ลูกค้ามาอุดหนุนไปแล้วไม่หนึ่งพันนะ
ออกอย่างเงี้ย
ขายอยู่หน้าร้านกับแป๊บเดียวครับอันสุดท้ายน้องส่งมาไปแล้วครับผมหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าประจำ ขี่ซาเล้งไปส่งอยู่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมนี่ขายหมดแล้วครับอยู่หน้าร้านของเราครับผมครับ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผมขายหมดเป็นเรียบร้อยครับประมาณ6 โมงหน่อยๆ